สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา พาเพื่อนๆมาชมการ หาหอย หอย อะไรนะครับ
หอยนางรมจ้ะ
หอยนางรมนะครับ อันนี้ป้าป้าอะไรนะ ป้าชื่อป้าอะไรนะ
ป้าแขกจ้า
ป้าแขกนะครับ อันนี้เป็นชาวบ้านไอ้แถวๆนี้ครับ มาหาหอยทะเลครับหาหอยนางรมครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการหานะครับ จาก ป้าแขกนะครับ ว่าจะยากหรือง่ายหรือเปล่าครับ ไปดูครับ
เดินระวังนะลูกเพียงจะบาดเอา
เมื่อกี้ผมก็โดนแล้วนะ
โตบาดจะไฟจะหายเจ็บ
โอ้ยได้เยอะเลยนะเนี่ย
ได้เลยเดียวแหละ
นี่จะรู้ได้ไงว่าต้นตรงไหนมันมีไม่มีเนี่ย
ก็มันหาอยู่ประจำไง
อ๋อ เนี่ย
ลูกเกิดที่นี่ก็ <laughs> หาหามาตั้งแต่เด็กๆ
ตั้งแต่เด็กๆเลย
จ้ะ
โอ้
ตั้งแต่อายุสิบเอ็ดสิบสองเนี่ย
เป็นคนแถวนี้เลย
คนลูกเกิดที่นี่แหละ
โอ้ เดี๋ยวมาหาคนเดียวครับ
จ้ะ มาคนเดียวแบบนี้
มาทุกวันนะ
ทุกวัน
อืม อันนี้ครับไอเราจะมีอุปกรณ์อยู่คือเหล็ก เราเรียกอะไรเหล็กอะไร
ตะขอจ้ะ
ตะขออย่างเดียว
ไอ้เหล็กไอ้น็อตไฟฟ้า
หลอดไฟฟ้าธรรมะ หักโค้ง นี่ครับตีเอากระเทาะ นี่เราใช้ โอ้ชำนาญนะ
ช้อน <laughs>
โอ้ย ง่ายๆอย่างนี้เลยอ่ะ
ถูกคนทำไม่เป็นมันก็ยากนะ
นี่ป้าแขกใช้ประสบการณ์มา สามสิบกว่าปีไม่ใช่สามสิบกว่าปี วันนี้ป้าแขกอายุเท่าไหร่แล้ว
จ้ะ หกสิบเอ็ดจ้ะ
หกสิบเอ็ดสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดสิบเอ็ดอู้ เกือบห้าสิบปีแล้ว
อืม จ้ะ หากินอยู่แบบนี้แหละ
หากินยังไง
ปีหนึ่งหนหนึ่ง หาปีหนึ่งหาหากินได้หนเดียว
ฮะ
เพราะว่าพอเวลา ลมว่าวมันขึ้นแล้วน้ำมันเต็ม
อ๋อ คือหาได้เฉพาะช่วงนี้ผมก็นึกว่าหาทุกวัน
ก็เนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่เดือนสามมาจน เดือนสิบเอ็ดอะ
ครับ
นี่ก็ไปคอยได้นู่นเลยเดือนสามปีหน้านู่นน่ะ
แล้วมันกินสดๆได้ไหมนี่
ได้ค่ะ
ฮะ
ได้
อ๋อป้าแขก โอ้ให้กินสดๆ
ลงไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะป้าแขกให้ลองชิมครับเดี๋ยวผมจะ
<laughs> ทำใจก่อน
เดี๋ยวผมจะลองชิมครับ
อ่ะเอาหยิบเอาเลยหนู
เดี๋ยวเอาสดๆจากเปลือกนะครับ ว่าวิธีการหายังไงนะครับ
อืม มาเมื่อไรเอ่ย
ผมมา
อืม
มาได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วครับ
อืม เนี่ยมาได้อีกเดือนอีกเดือนฟ้าๆก็น้ำเต็มแล้ว
อ๋อ อีกนาน เดือนกว่าๆก็น้ำจะเต็มละ
จ้ะ
แล้วหอยแมลงภู่ไม่เอาเหรอครับอย่างเงี้ย ตัว
ตัวมันเล็ก
อ๋อตัวมันเล็ก
จ้ะ ป้ากระดำนู่นมันตัวนี้
อืม
ถ่ายรูปไปให้ก็ดูดิ
ครับเดี๋ยว จะถ่ายรูปไปให้ทางบ้านดู
จะให้เอาไปมันก็น้อยเกิน
อุ้ยไม่เอา นี่ครับหอยแมลงภู่ที่ ป้าแขกหาได้
เนี่ยน้ำขึ้นเลยเนี่ย
อันนี้แกได้ประมาณมาตั้งแต่ กี่โมงแล้วฮะ
มาสามมาถึงนี่สามโมงครึ่งแล้วค่ะ
สามโมงครึ่งก็ประมาณเก้าโมงครึ่งนะครับสามโมงครึ่งของที่นี่ ตอนนี้ก็ประมาณสัก สิบสิบเอ็ดโมง
ได้แล้วไหม
โอ้เยอะ แล้วไปขายกิโลเท่าไหร่ฮะ
ร้อยห้าสิบจ้ะ
กิโลละร้อยห้าสิบเป็นอย่างนี้ไปเลยนะครับ
ต้องไปล้างอีก
อ๋อนึกว่าส่งอย่างนี้
ต้องไปล้างไอ้นี่อีก
นี่ นี่ครับใช้เหล็กกระเทาะกระเทาะมันก็อยู่แบบนี้เลยครับง่ายๆง่ายเปล่าครับ
ชวนเขามาหาดิ
<laughs>
ชวนเขามาหาแล้วเขาก็จะได้รู้ไง
นี่ฮะ อืม เดี๋ยววันหน้ามาเที่ยวจะมามาแวะหาปะปะ มีเบอร์โทรเปล่าครับ
มีค่ะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวผม ขอเบอร์โทรด้วย
เอ
ของ นี่ครับ หอยหอยนางรม หอยนางรมสดๆจากทะเล ครับจากป้าแขก อันนี้ไม่มี ไม่มีพยงพยาธิอะไรนะ
ไม่มีค่ะ เจาะทุกวันก็หมดทุกวันนะขายได้หมดทุกวัน
โอเคครับ อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อย
<laughs>
สุดยอดเลย หอยสดๆจากทะเล แล้วไปขายที่ไหนครับ
ไข่ที่บ้านนั่นแหละ แบบเขาสั่งมั่งแล้วก็ทำขายที่ร้านไง ไข่ของอะไรไหม
โอ้อยู่แล้ว ขอบคุณ
ระวังเพียงนะลูกระวังเพียง
ขอบคุณครับ อันนี้ให้มาอีกแล้วครับของป้าแขก เดี๋ยวชิมอีกครับ อืม
กิน น้ำจิ้มซีฟู้ดยอดกระถินหอมเจียวเนาะ
มันก็อร่อยกว่าที่ซื้อใน
โอ้ยแบบนั้นหอยเลี้ยงอ่ะ
ตลาดนะ อันนั้นเป็นหอยเลี้ยงนะครับ
จ้ะตัวใหญ่ๆอะนะ
ใช่
เออนั่นแหละหอยเลี้ยงทั้งนั้น
อ๋อ
นี่มันธรรมชาติไง
อันนี้มันธรรมชาตินะครับ อีกแล้วครับให้มาอีก
<laughs>
พอแล้วครับเดี๋ยวผมว่าไม่ได้ขายละ
อืมไม่เป็นไรแหมไม่ได้กินของป้าทุกวันนี้
เดี๋ยวชิมให้ดูครับ อีกอีกตัวหนึ่ง เขาบอกว่าเพิ่มพลังอะไรไม่รู้ครับไอ้หอยเนี่ยจริงจริงไม่จริงไม่รู้นะครับ
เอาลูก
พอแล้วครับ
เออ
มา ให้มาอีก
แต่มากินของป้าทุกวันนี่
อืม
อะไรหนูมาคนเดียวเหรอ
ใช่ครับ
อ่ะไม่พาเพื่อนมาเที่ยว
มาแต่ว่าไปเที่ยวที่อื่น อีกตัวนะครับประมาณตอนนี้สี่ห้าตัวแล้ว อร่อยครับโอ้โหสุดยอดเลย ถ้าใครจะมาหาหอยก็มาลองหาแถวแถว ชายหาดหัวหินนะครับจะเจอป้าแขกอยู่นี่ครับ เป็นคนแถวนี้ครับจะมาหาหอยอยู่ประจำจะมีช่วงไหนนะ
เดือนตั้งแต่เดือนสามอะเดือนสามยันเดือนสิบเอ็ดถึงเดือนสิบเอ็ดอะ
เดือนสามนี่เดือน
ไอ้กูจีนไง
เดือน เดือนอะไรเดือนมีนา
ไม่ ไม่รู้ กุมภามีนาอะไรนั่นนะมั้ง
ตอนนี้เดือนกรกฎา
จ้ะนั่นแหละกุมภามีนาอะไรนั่นแหละ
อ่ากุม ก็จะมาหาหอยได้ตลอดครับช่วงนี้เฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะครับ
จ้ะ
ช่วงอื่นก็น้ำจะขึ้นนะครับเราก็หาหอยไม่ได้ เอา โอเคครับเดี๋ยว ให้ป้าแขก หาหอย
ไอตัวอ่ะตัวใหญ่
กันต่อ โอ้ย
<laughs>
เมย์ครับมาอีกแล้วครับ ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะช่วยแกหาหน่อย อร่อยครับเยี่ยม มาเจอแกได้ครับถ้าใครอยากรู้อยากหาวิธี การหาหอยแมลงภู่หา หอยนางรมนะครับสดๆจากทะเลก็มาหาแกได้ครับแถวๆนี้ครับตามโขดหินนะฮะ <laughs> โอเคครับผม